สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดูพระที่ผมสะสมเอาไว้นะครับอ่าแต่ก่อนจะไปดูพระมาดูนี่ลูกชายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พูด ดังๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ เร็ว โอเค ครับวันนี้จะพาทุกๆคนนะครับมาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับที่ผมสะสมเอาไว้นะครับคือผมเนี่ยเวลาเห็นคอมเมนต์ไอ้คนที่มันมาคอมเมนต์บอกว่า พระเก๊พระไม่แท้นะครับที่ผมมีหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติบางคนก็บอกว่าเก๊ทั้งหมดกูอยากจะถามมึงอะนะครับมึงเกิดทันไหม นะมึงเกิดทันหลวงปู่ไหมกูถามหน่อยนะครับ นะถ้าเกิดไม่ทันเนี่ย นะครับ กูอยากจะรู้ว่ามึงเอาสมองส่วนไหนมาชี้วัดว่า พระของเขาแท้ไม่แท้นะครับนะ คือความจริงเนี่ยนะครับการสะสมพระเครื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบความศรัทธานะครับแล้วก็เราอยากจะบูชาเพราะว่าเรามีไว้แล้วเรารู้สึกแบบ สบายใจนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับนะพาไปดูนะครับอันนี้ก็ เป็น ภาพของหลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาติที่ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับนะแล้วก็นี่ข้างบนนะครับ นี่นะครับเป็น หลวงพ่อกลั่นทั้งหมดนะครับทั้งหมด เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูนะครับเอาผงมาลงมาให้ดูนะแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับว่าตอนนี้ผมมีหลวงพ่อกลั่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย กี่เหรียญอ่ะมาดูกันครับ มาครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาส่องกล้องดูพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติกันที่ผมสะสมเอาไว้นะครับว่า มีกี่แบบกันวันนี้จะจำแนกให้ดูมาดูเหรียญแรกกันเลยครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมอยากไม่อยากจะบอกว่านะแท้ไม่แท้นะนะครับแท้ไม่แท้นี่เอาไว้ทีหลังนะครับนะมาดูลักษณะเหรียญนี้กันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับนะเป็นเหรียญทองแดงนะครับนี่หน้าตาของหลวงพ่อกันเป็นแบบนี้แล้วก็เหรียญนี้ไม่ได้เป็นเหรียญลอนนะครับนะเป็นเหรียญออกเรียบๆนะครับที่เห็นตำหนิก็จะเป็นหางยอผู้หญิงนะจะมีเป็นหางแตกนะครับนะแล้วก็ปลายออ่างนะครับจะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นแฉกนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นด้านหน้าของหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพระญาตินะครับเหรียญแรกวันนี้ที่หยิบมาให้ชมนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันครับทุกคน ด้านหลังนี่นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับอ่าด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ อ่าคุณเห็นหูเหรียญไหมครับ อ่าเหรียญนี้นะครับเห็นชัดเจนว่านะครับเป็น เป็นทองแดงสองแผ่นอะที่ประกบกันอยู่นะครับแต่ว่าแผ่นหน้าเนี่ยจะใหญ่กว่าแผ่นหลังเพราะว่าแผ่นหน้าเนี่ยมาคุมกับ แผ่นข้างหลังนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเหรียญนี้เนี่ย คือปั๊มไม่ดีนะครับคือปั๊มในกระบอกเนี่ยไม่ดีนะครับไม่เรียบก็เลย เหมือนกับว่าเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นสองแผ่นดูด้านล่างนะครับนะนะครับเป็นร่องเลยนะครับนะเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับเห็นชัดเจนว่า นะครับ คือเป็นเหรียญปั๊มกระบอกนะครับบางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าเหรียญข้างปั๊มกระบอกเป็นแบบไหนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมที่ผมให้ดูเนี่ย นะครับก็คือ วิธีการสร้างของเขาก็คือเขาเอา เอาแผ่นทองแดงนะครับสองแผ่นมาประกบกันเอาเข้าใจง่ายๆนะครับนะแต่เหรียญหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับแผ่นทองแดงแผ่นหน้าเนี่ยจะใหญ่กว่าแผ่นหลังนะครับนะ แผ่นหลังเนี่ยจะเล็กกว่าแผ่นหน้านี่สังเกตดูนะครับเหรียญนี้นะครับ มีตำหนิอยู่ตรงใต้หูเหรียญนะครับเหมือนกันกับเหรียญนี้แต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่สึก นะครับเป็นเหรียญที่สึกซึ่ง คือเหรียญเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญที่ เนี่ยที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นเหรียญแรกที่ผมเข้ามาศึกษา พระเครื่องหรือว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังว่าเหมือนตรงไหนนะครับนะเหมือนตรงไหนนะดูเหมือนเหรียญนี้จะขึ้นสนิมแล้วนะครับแต่ผมเนี่ยคือปกติเหรียญนี้ผมจะเลี่ยมกันน้ำไว้ครับแต่ว่าผมเอาออกหมดแล้วนะครับเพราะว่า เวลาเก็บหรือว่าไปไหนมันยากนะครับผมก็เลยอยากจะปล่อยตามธรรมชาติอันนี้ผมก็เอามาใส่ตลับไว้นะครับนะครับผิวก็จะเลยก็เลยเป็นแบบเนี้ยนะครับเป็นแบบเนี้ยคือจริงๆมีคราบทองทองอยู่นะครับองค์เนี้ยถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเห็นที่ว่าอยู่ในเลี่ยม อ่ะที่ผมจะให้ดูนี่จุดใต้หูเหรียญเนี่ยนะครับมีรอยแตก นะครับเฉียงลงมาถึงปลายหางยันเนี่ย นะครับเป็นเหมือนกันกับเหรียญเหรียญเมื่อกี้นะครับซึ่งเหรียญเนี้ย นะครับเหรียญนี้เป็นเรียกว่าเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเหมือนกับเหรียญแรกแต่เพียงแต่ว่าเหรียญเหรียญเนี้ยคือคือทำมาดีนะครับทำมาดีก็เลยไม่เห็น รอยเรียกว่ารอยแยกนะครับนะไม่เห็นไม่เห็นเป็นสองแผ่นนะครับนะครับจะเห็นแค่เป็นเรียกว่าคลีปปิ้นเล็กๆนะครับคลีปปิ้นเล็กๆนะครับนะเป็นเห็นแค่แค่รอยปิ้นตรงขอบเล็กๆนะครับแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเดียวกันกับ กับเหรียญแรกที่ผมให้ดูนะครับมาดูขอบกัน นี่นะครับทุกคนเห็นขอบแบบเนี้ยนะครับเป็นขีดๆเนี่ยคิดว่าเป็นข้างเลื่อยไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเรียกว่าขอบเลื่อยข้างปั๊มกระบอกอ่านะครับจะเป็นขอบปิ้น เล็กๆนะครับเหรียญนี้ถือว่าทำมาดีนะครับนะไม่เห็นร่องรอยนะการประกบนะครับนะการปั๊มนะนะครับเป็นแผ่นสองแผ่นนะครับทุกคน ผมจะให้ดู ขอบเหรียญก่อนนะเนี่ยขอบเหรียญนะอันนี้เป็นขอบ ปั๊มกระบอกนะครับนะไม่ใช่ขอบข้างเลื่อยนะ คือที่เห็นเป็นรอยเลื่อยคือข้างในอ่ะ คือหมายถึงว่าแผ่นแผ่นด้านหลังอ่ะเขาจะเลื่อยมาก่อน นะครับแล้วก็ไปปั๊มกับแผ่นหน้าประกบกันนะครับ นะ เวลาลงไปในกระบอกแล้วเนี่ยมันก็จะอัดข้างๆอ่ะมันก็จะเห็นรอยเลื่อยเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้านข้างนะครับจริงๆเป็นต้องเรียกว่าเลื่อยข้างปั๊มกระบอกอ่าเนี่ยนะครับนะคือเป็นเหรียญเดียวกันกับเหรียญแรกที่ผมให้ดูนะเนี่ยเหรียญเนี้ยเหรียญเดียวกัน ดูตรงไหนครับ ดูตรงใต้หูเหรียญเนี่ยนะครับเนี่ยสองเหรียญเนี่ยเพียงแต่ว่าเหรียญหนึ่งเนี่ยสมบูรณ์ เหรียญหนึ่งเนี่ยสึกไปแล้วเพราะว่าเหรียญแรกที่ที่สึกๆเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญแรกเลยที่ผมได้มาเมื่อสิบปีที่แล้วนะ ส่วนนี้เป็นเหรียญเป็นเป็นเป็นเหรียญใหม่ที่ผมก็ได้มาเหมือนกัน แล้วผมก็มารู้แล้วว่า มันเป็นเหรียญ เรียกว่า เป็นเหรียญเหมือนกันอะนะครับเพียงแต่ว่าเหรียญหนึ่งสึกเหรียญหนึ่งไม่สึกนะครับดูตรงไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมพลิกให้ดูว่าดูตรงไหนนะครับอ่าดูดีนะครับทุกคน นะ อ่า เดี๋ยวดูขอบก่อนเนี่ยขอบเหมือนรอยเลื่อยใช่ไหมจริงๆนะมันคือขอบ ข้างนะเรียกว่าเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเห็นได้ชัดเจนว่า เนี่ยคือถูกอัดกระบอกมานะครับนะสองเหรียญนี้เหมือนกันนะครับมามาดูเหรียญที่สามกัน เหรียญที่สามเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงมาดูด้านบนกันก่อนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อกลั่น นะครับเราจะยังไม่พูดว่าแท้ไม่แท้นะครับนะ เราจะมาดูกันว่าเหรียญที่ผมสะสมไว้เนี่ยมันมีกี่ประเภทนะครับอันนี้เป็นเหรียญเรียกว่าลอนเล็กๆนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นหน้าตาหลวงพ่อกลั่น ตามนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นปลายออ่างเขาว่านะครับหลวงพ่ออุปชาเขาว่าอุปเนี่ยนะครับปลายออ่างจะแตกนะครับแล้วก็หางยาผู้หญิงก็จะแตกเห็นชัดเจนเป็นตำหนิว่าหางยาผู้หญิงแตก นะผมจะชอบสังเกตสองจุดนี้นะครับแล้วก็ตาของหลวงพ่อเนี่ยทุกคนดูดีๆนะครับตาจะไม่เท่ากันนะ คือตาข้างซ้ายเนี่ยจะจะใหญ่กว่าตาข้างขวานะครับตาข้างขวาจะ ตีๆหน่อยนะครับทุกคนจะตีๆหน่อยมาดูด้านหลังนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นะขอบแบบนี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่า เป็นอขอบแบบไหน จริงๆเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นขอบเหมือนกับเหรียญแรกนั่นแหละครับเรียกว่า เลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะครับเป็นขอบกระบอกอันนี้เป็นพิมพ์เขาเบ็ดนะครับอ่า อันแรกก็เป็นพิมพ์เขาเบ็ดสองเหรียญแรกนะครับนะ สองเหรียญแรกก็เป็นพิมพ์เขาเบ็ดแต่ว่าเหรียญนี้จะทำมาดีกว่าสองเหรียญแรก นะครับจะเห็นแค่รอยปิ้นด้านหลังเห็นไหมรอยปิ้นตั้งขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ นะครับแต่จะเห็นจุดเล็กๆนะที่ว่าเป็นปั๊มกระบอกเนี่ยนะครับนะ เห็นจุดเล็กๆนะครับด้านหลังนะครับ เห็นไหม เป็นรอยปิ้นรอบเหรียญเลยนะครับ คือเป็นเหรียญเลื่อยข้างปั๊มกระบอก นะนี่นะครับที่คุณเห็นเป็นรอยขีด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 อันนั้นเป็นรอยเลื่อยครับแต่อย่างที่บอกครับเขา วิธีการทำของเขาคือเขาจะเลื่อยแผ่นด้านหลังก่อนแล้วค่อยเอามาปั๊มประกบกับแผ่นด้านหน้าแผ่นด้านหน้าก็จะใหญ่กว่าแผ่นด้านหลังเอามาดูเหรียญที่สี่กันครับนี่เหรียญที่สี่นะเป็นเหรียญทองแดงเช่นกันนะครับอ่ะมาดูนี่นะครับคำว่าพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เหรียญนี้เป็นเหรียญ เรียกว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับตำหนิที่เราเห็นก็คือคำว่าอุบออ่างหางแตกนะครับหางออ่างนี่แตกแล้วก็หน้าตาของหลวงพ่อตาของหลวงพ่อเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็หางยกผู้หญิงก็จะเป็นหางแตกเช่นเดียวกันนะครับทุกคน นะนี่ก็เป็นคือเหรียญเนี่ยปกติผมจะใส่ใส่กรอบไว้นะ แต่ผมเอาออกมาใส่ตลับแล้วก็โดนอากาศโดนอะไรเนี่ยเหมือนมัน ผิวจะเปลี่ยนนะมันผิวจะแห้งนี่มาดูด้านหลังดูหูเหรียญครับ นะหูเหรียญเป็นแบบนี้นะ ทุกคนสังเกตดีๆนะครับว่า เหรียญเนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเช่นกันนะครับทุกคนสังเกตดูขอบเหรียญน่ะ นะ เป็นรอยเขาเรียกอะไรเป็นแผ่นสองแผ่นเลยประกบกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยข้างนี้ข้างนี้ทำมาดีไม่เห็นเนี่ยเห็นนิดเดียวนะข้างขวาเนี่ยทำมาดีเห็นนิดเดียว นะถ้าทำมาดีเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ดูข้างซ้ายเนี่ยดูข้างเนี่ยเห็นเป็นสองแผ่นเลย นะครับนะซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับนะเอาที่มาดูขอบกัน เห็นไหมเห็นรอยเลื่อยไหมครับ นะบางคนเนี่ยดูขอบยังไม่เป็นเลยขอบเลื่อยคืออะไรขอบกระบอกคืออะไร คือที่เห็นเป็นรอยเลื่อยเนี่ยหมายถึงว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เหรียญเนี่ยแผ่นด้านหลังเนี่ยแผ่นหลังเนี่ยเขาจะเลื่อยก่อน แล้วค่อยมาปั๊มใส่กระบอก ใส่กับแผ่นข้างหน้า ทุกคนจำให้ดีนะอันนี้มันคือมันเป็นสองแผ่นประกบกันเขาเรียกว่า เลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะบางคนเข้าใจว่าปั๊มกระบอกเนี่ยต้องเป็นเหรียญกลม แล้วก็เป็นเหรียญแบบเขาเรียกอะไรอะ เรียบๆนะความจริงไม่ใช่นะครับผมศึกษาเหรียญเนี่ยมาโดยตรงนะเป็นสิบปีแล้วนะครับนะมาดูเหรียญนี้กันนี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงดูตาของหลวงพ่อตาไม่เท่ากันนะ หางยกผู้หญิงหางแตกเห็นไหมครับนะตำหนิที่เราเห็นเนี่ยผมชอบดูตรงนี้นะครับ มาดูด้านหลังเนี่ยเหมือนกับเหรียญเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับแต่เหรียญเนี่ยทำมาดีกว่าเหรียญเมื่อกี้เห็นไหม นะครับว่าเป็นปั๊มข้างกระบอกนะเลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะครับทุกคน สังเกตดูขอบเหรียญหูเหรียญนะครับนะ ต่างๆเนี่ย แทบไม่เห็นเรียกว่ารอย รอยรอยแผ่นสองแผ่นประกบกันจะเห็นอยู่นิดเดียวนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าทำมาดีแบบเนี้ยนะครับ ขอบหลังก็จะปิ้นล้นออกมาเลยครับคือมันเป็นแผ่นหน้านะครับที่ปั๊มแล้วก็ปิ้นล้นออกมาข้างหลังนะครับคือคือครอบแผ่นหลังไว้นั่นแหละนะครับอ่ะมาดูเหรียญต่อไป เหรียญที่เท่าไหร่เนี่ยเหรียญที่หก อันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะอันนี้หูสวยมากเลยนะครับ นะหูสวยมาก อ่ะมาดูเหรียญนี้เหรียญนี้นะ นะ ตำหนิเนี่ย นะครับ เรียกว่าไม่เห็นนะหางหางยอผู้หญิงก็ไม่แตกนะหางว่างก็ไม่แตกเหรียญเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญ เอ่อเป็นเหรียญ เรียกว่า ขอบตัดแบบคือตัดฉีกอะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวผมชี้ดูเห็นไหมนะนะตรงดำๆอะเป็นตัดฉีกนะนะครับตัดฉีกหมายถึงเป็นแผ่นเดียวอะแล้วปั๊มฉีกอะแบบเนี้ยเห็นไหมเป็นรอยตัดปั๊มฉีกเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมไม่บอกนะว่าเก๊แท้ไม่แท้นะให้ทุกคนดูเอาละกัน ปั๊มฉีกเนี่ยทำหลัง สองพันห้าร้อย นะทำหลังปี สองพันห้าร้อย เหรียญยุคใหม่นะครับเป็นเหรียญยุคใหม่แท้ไม่แท้ก็คิดกันเอาเองนะครับนะเห็นไหมผมส่องให้ดูว่าเป็นปั๊มฉีกนะเหรียญเมื่อกี้เอามาดูเหรียญนี้ โอ้เหรียญนี้ขึ้นสนิมแล้วครับเป็นห่วงเชื่อม โอ้ยขึ้นสนิมได้ไงเนี่ยนะครับผมเอาออกจากกรอบมันขึ้นสนิมเลยนะครับนะพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นี่เห็นไหมครับโอ้เหรียญนี้ขึ้นสนิมจริงๆเลยเหรียญนี้ ดูครับ ด้านหน้าเนี่ย เป็นกระปุ่มกระป่ำเป็นขี้กากอะนะครับนะเป็นขี้กาก นะเห็นได้ชัดเจนว่า เหรียญนี้เป็นขี้กาก ถ้าเหรียญเป็นขี้กากนั่นคือเหรียญพิมพ์ เสี้ยนตองนะครับเอามาดูด้านหลังกัน คือพิมพ์เสี้ยนตองนี่จะดูง่ายมากครับ เห็นไหม ผมจะดูตรงใต้ตรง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 หูเหรียญอ่ะมันจะมี เส้นสายฝนอยู่นะครับแล้วก็ขอบเหรียญเนี่ย คือ เหรียญเนี้ย เป็น ปั๊มกระบอกเช่นกันนะ นะครับ บางคนเขาบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นปั๊มข้างเลื่อยจริงๆเป็นปั๊มกระบอกนะทุกคนดูดีนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับเป็นรอยคีบปิ้นด้านหลังอ่ะ นะมาดูด้านข้างกัน นี่ นะ นี่ยังเห็นเล็กๆว่า เป็นปั๊มกระบอก คือผมผมผม เมื่อก่อนนี้ผมก็ดูไม่เข้าใจนะว่า ข้างเลื่อยข้างกระบอกดูยังไงแต่ผมส่องเหรียญนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะ นะครับผมก็เลยรู้ว่า มันดูยังไงนะครับมันดูยังไง นะครับเอามาดูเหรียญต่อไป โหเหรียญนี้ดูดิสนิมขึ้นแล้วเว้ย อ่ะ เขียวปีเลยนะครับพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบเก้านี่ดูผมไม่เข้าใจว่าสนิมขึ้นได้ไงวะเนี่ย นะครับคือผมแกะออกจากกรอบนะ เมื่อก่อนผมใส่กรอบไว้นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เสี้ยนตองเช่นกันนะครับนะด้านหน้าเป็นขี้กากนะครับ นะด้านหน้าเป็นขี้กากนะครับนะดูง่ายครับเสี้ยนตอง แต่เพียงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยคือเขาแกะแกะแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับเขาก็ เอามาปั๊มประกบกันนั่นแหละนะครับนะดูตรงห่วงหูเหรียญอ่ะมันจะมีเส้นสายฝนอยู่ดูง่าย นี่ก็เป็นปั๊มข้างกระบอกนะ นะครับปั๊มข้างกระบอกทุกคน นะครับ คือแผ่นหน้าน่ะพิมพ์หน้าพิมพ์เดิมแต่เพียงแต่ว่า แม่พิมพ์อาจจะขึ้นสนิมเลยเป็นขี้กากนะครับแผ่นหลังแกะขึ้นมาใหม่ก็เลยเป็นเสี้ยนตองเอามาดูเหรียญนี้กันเหรียญนี้สึกมากเลยครับทุกคนนะ หน้านี้ไม่เห็นละ นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมได้มาใหม่ๆเหรียญนี้มันจะแบบ เลื่อมๆเงาๆลื่นๆนะจริงๆแต่ผมเอามาวางไว้ผมไม่ได้ใส่กรอบนะ นะครับ ผมเอามาวางทิ้งไว้อะ มันก็เริ่มดำเริ่ม เริ่มเป็นแบบเนี้ยนะครับเนี่ย ดูด้านหลังนี่ครับคือไม่เห็นแล้วนะครับอันนี้คือเอามาวางทิ้งไว้ น่าจะเป็นปีมั้งนะครับไม่ได้ใส่กรอบอะไรเลยมันก็เลยเริ่มดำๆแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าใช้ตลอดเวลาแขวนตลอดเวลาเนี่ยนะครับเหรียญมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าเงาเงาหน่อยนะครับนะแต่นี้แห้งไปเลย ดูขอบอันนี้นะครับนะ ดูขอบเหรียญเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะมาจำแนกให้ดูทีหลังว่า นะครับจริงๆแล้วมีกี่แบบ ทั้งสิบห้าเหรียญเนี่ย ส่วนเหรียญเหลืองๆเนี่ย นะให้ทุกคนดู แบบเนี้ย คือเหรียญทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่เหรียญปั๊มนะ อันนี้คือเหรียญหล่อ นะครับเป็นเหรียญหล่อ นะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูว่าดูยังไงว่าเป็นเหรียญหล่อ ดูจากพิมพ์ก็รู้ครับ พิมพ์จะไม่ค่อยชัดนะครับนะ เป็นเหรียญที่เรียกว่าประกบพิมพ์อะนะ เหรียญหล่อก็คือเหรียญประกบพิมพ์นั่นแหละมาดูด้านหลังนี่หูเหรียญเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ แต่ เก่ามากเลยนะเหรียญนี้ดูสินะครับคือเป็นแบบโอ้โห สนิมแดงสนิมเขียวเต็มไปหมด ดูยังไงเป็นเหรียญหล่อนี่ดูที่ขอบกันแล้วกัน นะครับขอบเขาเนี่ยนะจะเป็นเรียกว่ารอยประกบพิมพ์นะอีกข้างนี้ไม่ค่อยเห็นนะเมื่อก่อนนี้ส่องเห็นนะครับอพอมาทิ้งไว้นี่นะ ไม่เห็นละเหมือนกับว่าผิวเปลี่ยน อันนี้นี่นี่นี่ดูดูดูตรงกลางนะเห็นไหม จะเป็นรอยประกบพิมพ์ทุกคนเห็นไหมครับ อ่ากลางขอบเหรียญอ่ะเห็นไหมขีดขีดอ่ะน่ะเรียกว่ารอยประกบพิมพ์นะครับนะ ประกบพิมพ์แบบเนี้ย เรียกว่าเหรียญหล่อนะนะครับเรียกว่าเหรียญหล่อสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะว่า นะจะมองว่ายังไงแต่ผมมองว่าเหรียญนี้คือเหรียญหล่อ มามาดูต่อมา อันนี้ห่วงหายไปแล้วหักหักครึ่งไปแล้วนะครับ อันเนี้ย โอ้โหสึกมากนะครับสึก มากๆนะครับโดนใช้มาแบบสมบุกสมบันจริงๆนะครับจนดูแทบไม่เห็น ผมมองว่าเหรียญนี้นะไม่ใช่เนื้อทองแดงนะผมคิดว่าเป็นเนื้อ เอ่อ เหมือนเหรียญเมื่อกี้ นะครับหรืออาจจะเป็นทองฝาบาทก็ได้นะครับนะ ดูด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ขอบนี่ดูดิครับ เป็นเรียบๆนะครับแต่ว่า เหรียญนี้ไม่ใช่ขอบกระบอกนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่ขอบกระบอกนะครับ นะเนี่ยดูขอบดิครับ เหมือนเป็นขอบข้างเลื่อยนะ นะครับคือเป็นเหรียญเดียวอ่ะเป็นเหรียญเดียวอ่ะ เข้าใจไหมครับว่าเป็นเหรียญเดียวเป็นเป็นเรียกว่าแผ่นโลหะแผ่นเดียวแล้วก็ เอามาปั๊มพิมพ์อ่ะ อ่านี่นะครับ นะสำหรับเหรียญนี้นะครับมามาดูเหรียญต่อไปกันครับ มาดูเหรียญ อ่า สองเหรียญนี้สามเหรียญนี้นะครับ อ่าเอาเรียงให้ดูก่อนอ่ะมาดูเหรียญต่อไป นี่ เหรียญทองแดงอันนี้น่าจะเป็นกระไหลทองนะมันยังมีคราบกระไหลทองติดบางๆบางๆเลยนะครับพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้าดูตรงนี้นะครับ นะ นะ นี่หน้าตาของหลวงพ่อกลั่นนะครับ ตาซ้ายใหญ่กว่าตาขวานะครับ มีตำหนิปลายออ่างแตกนี่ไม่ค่อยชัดเลยครับนี่เห็นไหมเออเห็นละเห็นละเอ้นี่ปลายออ่างแล้วก็ หางยอผู้หญิงหางแตกนะครับ หางจะเป็นแฉกๆอ่ะนะเห็นคราบแบบทองบางๆเลย ผมคิดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกัน นี่ครับด้านหลัง หูเหรียญเป็นแบบนี้ครับ ถ้าหูเหรียญเป็นแบบนี้เห็นปิ้นๆอย่างเงี้ย เรียกว่าขอบเลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะครับสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะ นะครับนะนี่สนิมมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดออกก่อนนะ ออกไหมเนี่ย เอามาดูกันต่อครับนี่นะขอบหูเหรียญเป็นแบบนี้จะมีรอยปิ้น จะเห็นรอยปิ้นนะรอบเหรียญเลย นะครับเอามาดูขอบเหรียญกันครับนี่ขอบเหรียญเป็นแบบนี้ อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละนะครับ คุณเห็นเป็นรอยเลื่อยใช่ไหมเดี๋ยวขอเช็ดก่อนอะไรติดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่งครับอ่ะมาดูกันใหม่นี่ คุณเห็นเป็นขีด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 แบบนี้นะครับ เป็นขอบเลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะครับเนี่ยดูคุณดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นร่องร่องเนี่ยเห็นไหมว่าแผ่นหน้ามันประกบแผ่นหลังอยู่ ที่คุณเห็นเป็นรอยเลื่อยคือ แผ่นข้างในหรือว่าแผ่นข้างหลังเขาเลื่อยมาก่อนแล้วค่อยมาปั๊มกระบอกนะมาดูเหรียญนี้กัน เหรียญนี้เหลืองๆนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อทองเหลืองนะทุกคนนะนี่เหรียญหล่อทองเหลืองนะครับ นะ เหมือนเหรียญเหรียญเหลืองๆเล็กๆเมื่อกี้เห็นไหมครับนี่ เป็นเหรียญหล่อนะดูตรงไหนเหรียญหล่อ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ดูที่ขอบนั่นแหละครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นเส้นประกบพิมพ์ไหมครับเห็นบางๆแต่ว่าเห็นไหมเห็นไหมนี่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 ตรงกลางเนี่ยเป็นรอยประกบพิมพ์อยู่ ทุกคนสังเกตดีนะ เห็นไหมครับ อ่าเป็นเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อนี่มีสองเหรียญนะครับทุกคน นะอ่ะมาดูเหรียญต่อไปกัน นี่ก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับอันนี้โอ้โหนะครับ คิดว่า โอ้เป็นขี้กากแบบเนี้ยไม่ต้องสืบครับพิมพ์เสี้ยนตองแน่นอนนะครับแต่มีตำหนิให้เราเห็นอยู่นะครับมีตำหนิให้เราเห็นอยู่คือพิมพ์เสี้ยนตองเนี่ยดูง่ายมากนะ นะครับอย่างที่บอกพิมพ์เสี้ยนตองเนี่ยคือเขาจะแกะด้านหลังใหม่ส่วนพิมพ์ด้านหน้าเนี่ยเขาจะใช้พิมพ์เดิมแต่เพียงแต่ว่าด้านหน้าขึ้นสนิมก็เลยเป็นขี้กากนี่มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังแบบเนี้ยเวลาผมดูผมจะดูชอบดูหูเหรียญว่าจะมี เส้นสายฝนเส้นแตกมีเส้นสายฝนอยู่นะครับและขอบปิ้นๆอย่างเงี้ย ถ้าขอบปิ้นๆอย่างเงี้ย คือขอบเลื่อยข้างปั๊มกระบอก ทุกคนเห็นไหมขอบปิ้นๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยทำมาดีนะครับ ก็เลยไม่เห็นเป็นสองแผ่นนะดูขอบดินะครับ ดูขอบเหมือนเป็นรอยเลื่อยนะแต่จริงๆเป็น เป็นเป็นเลื่อยข้างปั๊มกระบอกอ่ะมาดูเหรียญต่อไปเหรียญที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญทองแดงนะนะครับ น่าจะสึกนิดนึงนะครับตาซ้ายใหญ่กว่าตาขวานะครับจะเห็นรอยแตกที่ปลายออ่างเห็นไหมครับคำว่าอุบอะนะครับ แล้วก็หางยกผู้หญิงเป็นหางแตกเช่นเดียวกันกับหลายเหรียญที่ผ่านมามาดูด้านหลัง นี่ หูเหรียญแบบเนี้ยนะครับหรือว่าขอบแบบเนี้ยด้านหลังแบบเนี้ย อันเนี้ย เป็นเหรียญเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเช่นกัน นะดูตรงไหน อ่าเดี๋ยวผมเอาไม้จิ้มฟันชี้ให้ดูนะ เห็นเล็กๆลางๆนะดูตรงปลายไม้จิ้มฟันนะเดี๋ยวผมจะหาไม้จิ้มฟันมาจิ้มให้ดู เนี่ยยังเห็นเล็กๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เห็นเล็กๆว่า เป็นแผ่นหน้าเนี่ย นะครับครอบแผ่นหลังอยู่ นี่ดูตรงปลายไม้จิ้มฟันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูเนี่ยเดี๋ยวตรงปลายไม้จิ้มฟันเนี่ย นะ เห็นเล็กๆนะครับ เหมือนเหรียญที่สมบูรณ์อะ เห็นไหมที่ผมมาชี้ให้ชี้ให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสก่อนนะเห็นไหม จะเป็นร่องดำๆนะครับตรงตรงเหลี่ยมๆอะนะครับ ซึ่ง บอกได้ว่าเป็นเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเอาละครับวันนี้ผมก็จะจำแนกให้ดูว่า มีอยู่ห้าประเภทด้วยกันประเภทแรกเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญเรียกว่า เอ่อเป็นเหรียญใช้ทองแดงแผ่นเดียว นะครับ ขอบเนี่ยเป็นเรียกว่า ปั๊มตัดฉีกเนี่ย คุณเห็นไหม ปั๊มตัดฉีกนะครับทั้งสามเหรียญเนี่ยถ้าปั๊มตัดฉีกเนี่ยเป็นเหรียญยุคใหม่ส่วน สามเหรียญที่สองเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นตองนะ สนิมเขียวเลย นะครับทุกคนนี่ที่ผมสังเกตว่า พิมพ์เส้นตองเหมือนกันนะดูตรงหัวไหล่ของหลวงพ่อจะมีตุ่ม หนึ่งเม็ด นะดูดีนะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนะโฟกัสก่อน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเห็นแล้วเห็นไหมครับ จะมีตุ่มๆหนึ่งเม็ดนะ เว เวลาดูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเราดูที่ห่วงเหรียญจะมีเส้นสายฝนอยู่มาดูเหรียญที่สองเหมือนกันไหม เห็นไหมครับว่ามีตุ่มๆตรงหัวไหล่ของหลวงพ่อหนึ่งเม็ดขาวๆอ่ะเห็นไหมครับมีเหมือนกันกับเหรียญแรกเมื่อกี้นะครับดูด้านหลังเนี่ย จะมีเส้นสายฝนอยู่เรียกว่าใต้หูเหรียญน่ะ นะครับนะ เหรียญนี้เวลาเขาปั๊มเนี่ยมันก็จะนะตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะดูสังเกตนะแต่เป็นเหรียญ ข้างปั๊มกระบอกนะครับต่อมา มาดูเหรียญนี้กัน ดูตรงหัวไหล่หลวงพ่อมีตุ่มๆหนึ่งเม็ด นะมาดูด้านหลังจะมีเส้นสายฝนอยู่ในหูเหรียญนะ นะครับนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ผมเห็นนะ นะครับ พิมพ์เสี้ยนตองขอบก็เป็น ปั๊มกระบอกเช่นกันกับพิมพ์ขอเบ็ดครับมาดูสองเหรียญ ที่สามเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญหล่อทั้งสองเลยนี่เหรียญหล่อนะครับนะทั้งสองเหรียญนี้คือเหรียญหล่อนะดูตรงไหนก็ดูขอบอะดูง่ายต่อมา มาดูเหรียญนี้กัน นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เอ่อเลื่อยข้างปั๊มกระบอกเช่นกันแต่เหรียญนี้นะครับมีรอยแตกตรงใต้หูเหรียญลงมาถึงปลายหางยันเนี่ยตรงที่ไม้จิ้มฟันผมจิ้มให้คุณดูเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยครับดูนะ นะเป็นรอยแตกแต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สึกมากนะครับ นะนี่เห็นไหม นี่ให้ดูทั้งสองเหรียญเลยเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเหรียญเนี้ย เหรียญที่สมบูรณ์ทั้งสองเหรียญเนี่ยอันนี้คือเหรียญที่สึก เหรียญนี้แหละครับเป็นเหรียญแรกที่ผมได้หลวงพ่อกลั่นมาเมื่อสิบปีที่แล้วเลยทำให้ผมเข้ามาศึกษาเหรียญหลวงพ่อกลั่นจนถึงทุกวันนี้รวมแล้วสิบปีนะครับ ส่วนห้าเหรียญสุดท้ายเนี่ย เป็นพิมพ์ขอเบ็ด นะครับเป็นเหรียญเหมือนกัน เป็นเหรียญ เรียกว่าเลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะมีรอยปิ้นด้านหลังเห็นไหมขอบปิ้นปิ้นแบบเนี้ยเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกเหรียญแต่เพียงแต่ว่าสีของผิวเหรียญเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าเหรียญไหนโดนสัมผัสโดนอากาศมากน้อยแค่ไหนคุณดูดิครับขอบเหรียญอ่ะเป็นขอบปิ้นๆแบบเนี้ย นะเห็นไหมเป็นรอยประกบเห็นชัดเจนนะครับว่า แผ่นหน้ามันมัน มันครอบแผ่นหลังอยู่โดนปั๊มอัด นะทับแผ่นหลังอยู่นะครับถ้าเหรียญไหนทำมาดีขอบก็จะปิ้นล้นออกมาด้านหลังเนี่ยนะครับผมจำคำพูดของอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตได้ว่า แกบอกว่าแกหลับตาแกก็รู้ว่าเหรียญไหนแท้ไม่แท้ <laughs> แกใช้มือสัมผัสขอบปิ้นด้านหลังนะครับนี่เห็นไหม นี่เหรียญนี้ทำมาเนี่ยเห็นไหมเป็นขอบปิ้นด้านหลังเนี่ยเหมือนกัน ทั้งห้าเหรียญเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยมาดูเหรียญเนี่ย เนี่ย เหรียญนี้ทำมาดีมากแล้วก็สึกเห็นนิดเดียวเนี่ยตรงมุมเล็กๆเขาเอ่อดำๆอ่ะ เนี่ย เรียกว่าเลื่อยข้างปั๊มกระบอกนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนครับวันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ทั้งหมด อ่าสิบห้าเหรียญ แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดวันนี้ก็มาจำแนกให้ทุกคนได้ดูนะครับมีห้าประเภทที่ผมสะสมไว้ แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนี่ครับเหรียญกลมเดี๋ยวเปิดไฟนะนี่ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะอันนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นการแจกในงานเผาศพของหลวงพ่อกลั่นนั่นเองนะครับนี่ด้านหน้านะครับนะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าอันนี้ผมเลี่ยมขึ้นคอเลยนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับสวยมากทุกคน นะนี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ บางคนก็บอกว่าเหรียญนี้ทันหลวงปู่บางคนก็บอกว่าไม่ทันนะครับแต่สำหรับผมผมคิดว่าทันนะเพียงแต่ว่าหลวงปู่ท่านเสียก่อนนะครับ
เอ่อส่วนการพิจารณาว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นแท้หรือไม่แท้เนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับ หรือว่านะครับก่อนที่จะบอกว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยเหรียญแท้เป็นยังไงเหรียญเก๊เป็นยังไงเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย นะครับมาศึกษาแบบจริงจังครับลองศึกษาแบบจริงจังคุณจะรู้เลยว่าเหรียญแท้เป็นยังไงเหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับผมไม่อยากจะบอกนะครับนะแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาจริงๆถ้าคุณถ้าคุณเข้ามาศึกษาจริงๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเหรียญแท้เป็นยังไงเหรียญเก๊เป็นยังไงนะครับนะบางคนเนี่ยแค่ฟังมานะครับแค่ฟังมาเผินๆไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับก็เที่ยวมาคอมเมนต์นะครับว่าเหรียญไม่แท้โน่นนี่นั่นนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนะการที่จะบอกว่าแท้ไม่แท้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถขายได้ไหมหรือมีคนมาขอซื้อเหรียญคุณไหมถ้าคุณขายได้นั่นแหละครับแท้แน่นอนนะครับทุกคนเอาละครับวันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันทั้งหมดสิบหกเหรียญด้วยกันนะครับสิบหกเหรียญด้วยกันนะครับ นะสำหรับวันนี้เวลาหมดขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ